สวัสดีจ้ามื้อนี้เบียนกับสีมาเฮ็ดสตูเนาะค่ะเนาะสตูก็ง่ายๆเลยค่ะ เป็นอีหยังที่แบบว่าง่ายมากๆเลยนะคะ มีอะไรก็ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ ผัดผัดคั่วคั่ว <laughs> จะได้เป็นสตูแล้วค่ะนะคะ อันนี้แป้งค่ะ แป้งนะคะ แป้งมีอันสีเอามา คลุกๆกับเนื้อ เนื้อนี่เป็นเนื้อแบบว่า ช่างๆเลยนะคะ เป็นเนื้อแบบว่า เป็นเนื้อก้อนๆเลยเห็นป่ะเป็นก้อนนะ ค่ะแล้วก็ จะมีพวก ผักหอมหัวใหญ่ผักสลาลีแล้วก็กระเทียม แล้วก็ มีแครอทแล้วก็มีมันฝรั่งนะ น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอก ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ สตูเป็นอาหารที่แบบว่า กินง่ายๆกิน หน้าอากาศหนาวๆฝนตกจังเสียค่ะ กินง่ายๆนะคะ เมียนจะเอาเนื้อลงไปคั่ว ก่อนนะ อันนี้สูตรบ่ตายโตเด้อค่ะไผไปเห็นสูตรคนอื่นเป็นอีกจังนึงก็ แล้วแต่เนาะค่ะเนาะสูตรไผกับสูตรไผอันนี้ก็สูตรมีแอนล่ะค่ะ สูตร ใครก็สูตรใครนะคะ เอามา คลุกคลุกคลุก คลุกกับแป้งแล้วก็เอามา ลงหม้อคลุกแล้วก็สิเอาลงมาคั่วเทียละหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็ตักออก นะคะ กินไปเอ้ยเฮ็ดไปเว้าไปเนาะค่ะเนาะอย่าถือสาเด้อ นี่ก็เป็นอาหารฝรั่งง่ายๆเป็นเมนูง่ายๆที่มีแอนเฮ็ดแล้วก็ครอบครัวมีแอนก็มักนะคะ โอเว่นพ่อบ้านก็มักจ้ะ กินได้เดี๋ยวมีแอนสิเอาแป้งไปเทแล้วก็ มาคั่ว มีแอนเริ่มตักออกนะคะเดี๋ยวสิเอารอบสองลงไปมีแอนบ่เฮ็ดให้สุกนะเพราะว่าเดี๋ยวมีแอนสิมาเฮ็ด นี่จะกะตักออกมา ได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมีอันใส่น้ำมันลงไปอีก นิดนึง น้ำมันมะกอกเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ไผบ่มีน้ำมันมะกอกมีแอนว่าใส่น้ำมัน ธรรมดาก็น่าสิได้นะ น่าสิบ่มีปัญหา มื้อนี้อากาศหนาวหมดมื้อเลยนะคะอากาศแบบว่าหนาว เดี๋ยวมีแอนสิเอาอัน หอมมาลงนะคะเอาหอมมาลงผัดเนี่ยค่ะมีแอน หั่นไว้ นะคะ นะคะ เอาลงมาผัดนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะป่นลงไป นะจ๊ะ ตอนนี้มีแอนสิใส่ เกลือใส่พริกไทยลงไปนะคะ เห็นบ่จ้ะ มีแอนบ่มีแบบขาตั้งกล้องแบบว่าเป็นโอเวอร์เฮดนะ มีแอนบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปหรอกอะอุปกรณ์มีแอนก็จักอยู่ไสแหน่ <laughs> เนี่ยค่ะใส่ลงไป พอหอมมันเริ่มสุกจักหน่อยค่ะมีแอนสิใส่ไวน์แดงลงไปนะคะ หอมเขาก็เริ่ม ที่จะ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวมีแอน ใส่ไวน์แดงลงไปนะคะ ค่ะใส่ไวน์แดงลงไป มีแอนเอา salad ลงมาใส่นะคะ เมียนมักให้ salad มันนุ่มๆ เอาลงมาผัด เนี่ยค่ะ ที่มันใหม่ๆอยู่ก้นนะคะมันก็เริ่ม แล้วเมียนสิใส่แป้งนะคะแป้ง ลงไป มีแอนมี มะเขือเทศเผ็ดนะคะมีแอนสิตักลงไปใส่ช้อนหนึ่ง นะคะ ช้อนหนึ่ง ไม่ต้องใส่หลายจ้ะ นะช้อนสองก็พอนะคะ ใส่เท่านี้ก็พอนะจ๊ะ สิได้กินไวน์แดงขึ้นมาแล้วจ้ะ นะจ๊ะ มีอันจะเอาเนื้อลงนะคะ เอาเนื้อลง ผัดลงไป แล้วก็ใส่ เนี่ยค่ะผักข้าวใส่ลงไปเลย เพราะมันจะต้องตุ๋นใส่กันอยู่แล้วไงคะ นะคะ ใส่ลงไป ถามว่ามันสิมีน้ำได้จังใดมีแอนมีน้ำ สต๊อกเนื้อนะคะที่มีแอนเฮ็ดไว้ แล้วก็พี่นะคะพี่เม็ดถั่วน่ะ เขาค่อยมาใส่ตามหลังนะนี่ น้ำซุปเนื้อมีแอนนะคะมีแอนใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็ สิปิดฝาไว้จ้ะเดี๋ยวมีแอนสิใส่ใบเบลี่ลงไปพร้อมนะคะ นี่เขาก็เอิ้นว่าสตูนั้นมันง่ายสุดที่จะง่ายนะคะกินกับขนมปัง นี่ใส่ใบเบลี่ลงไป นี่ค่ะ bay leaf ค่ะ bay leaf มันเป็นเบลี่นะคะเห็นปะ bay leaf นะคะ เมียนใส่ลงไป มันก็ง่ายค่ะ นะคะ ง่ายมากๆเลย มันก็บ่ค่อยเป็นใบเป็นใดเนาะเมียนใส่ลงไปนะคะแล้วเขาค่อยมาตักออกนะคะ ยามเราสิกินเราก็ตักออก เดี๋ยวเมียนสิปิดฝาหม้อปล่อยให้มันเดือดแล้วก็ ตุ๋นไฟอ่อนๆไว้นะคะ บ้านเราก็เอิ้นเนื้อตุ๋นน่ะเนาะ เดี๋ยวมีแอนสิใส่อันนี้นะให้มันเป็นสีแดงจักหน่อยใส่อันปาปริก้า ใส่ปาปริก้านะคะ ให้มันมีสีแดงจักหน่อย นะคะ ปิดฝาไว้จ้ะปิดฝาไว้ให้มันเดือดแล้วเราก็เฮ็ด low cook นะคะ low cook ก็หมายถึงปิดเปิดไฟอ่อนให้มัน cook ไปตอนนี้เปิดไฟแรงไว้ก่อนให้มันเดือดนะคะ เข้าใจเนาะ <laughs> เปิดไฟแรงให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ low cook นะคะประมาณชั่วโมงนะคะชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่ นะคะเนี่ยค่ะ Pea green pea นะคะเนี่ยค่ะเป็นจังซี่ เดี๋ยวพอมันใกล้สุกนะคะ พอมันใกล้สุก มีแอนก็สิเอามาลงหม้อเฮาก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกินได้นะคะปรุงรสตามความพอใจก็คือ เข้ม จริงๆมันสิเป็นรสชาติกลมกล่อมของมันอยู่แล้วล่ะเป็นความหวานความกลมกล่อมของเนื้อสัตว์ของผัก นะคะเขาเจ้าสิบ่ได้กินรสชาติคือบ้านเฮาถูกต้องบ่เป็นรสชาติแบบ ออกจืดๆเป็นกลมกล่อมเป็น แม่นจักว่าสิเว้าจั่งใดเนาะ <laughs> เว้าบ่ถูกเฮาเป็นคนไทยไงเว้ารสชาติเขาเจ้าบ่ถูกก็คือมันสิเป็นออกรส ก็คือน้ำเนื้อตุ๋นนั่นล่ะค่ะเนาะจ้ะเนาะแล้วเขาเจ้ามากินกับขนมปัง จ้ะสตูมีแอนก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวมีแอนสิลดไฟอ่อนนะคะก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะเห็นบ่คะสตู พอเราใส่เม็ด green pea ลงไปนะคะ ก็สิคือสตูเข้าไปคักเนาะค่ะเนาะจริงๆเขาเจ้าสิมีพาสลีย์พร้อมนะคะหั่นโรยหน้ามีแอนบ่ได้ซื้อ นะคะ เด็กน้อยเขาเจ้าก็บ่ค่อยมักปานใดก็เลย บ่ซื้อมาใส่ นะคะ จะให้เดือดอีกจักหน่อยเดี๋ยวแม่แอนสิลดไฟอ่อนนะคะแล้วก็ ตุ๋นไว้อยู่นี่แหละค่ะประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็แล้วแต่เนาะ ตุ๋นไฟอ่อนนะคะ Low cook
Rest.
สตูมีแอนก็เริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวแม่แอนสิเอา
Don't care.
green pea มาใส่นะคะ นี่นะคะ green pea มีแอนนะ แม่แอนสิใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ สักหน่อยนะคะเพราะจริงๆถั่วมันสุกมาแล้วนะคะ
Okay, I'm gonna airdrop you all 10 of the photos.
And I can escape promoted.
All of those.
ปิดฝาสักหน่อยก็สุกแล้วจ้ะ
I already had the grape and the grape's good. Look,
มามี อ่ะ
I haven't had anything else.
โอเค
They're new flavors.
Oh,
โอเค สวัสดีค่ะหนู
Cranberry.
สวัสดีครับกับกองกับ
สวัสดีครับขอบคุณครับบ้านนี้มีเสิร์ฟเด้อ
I've got a good selection.
Buns.
I already know what all of them are going to taste like.
Buns.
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 Bonsai.
Buns.
Bonsai.
Banzai.
You can take one for yourself, huh?
Yeah. Well, I'm sitting
Peach, raspberry, blackberry.
I'm
over here, right?
going to seize this. I'm not giving Jonah an inch of ground.
What is that?
Brisk.
I'm taking brisk rasp
Raspberry. What are you doing?
berry.
<laughs> Pressing the camera.
We're handsome young man, and you dare to attempt like that?
<laughs>
Swag dance.
Exaggerated swagger.
No, I bet no one would notice if we
Blackberry or peach? I mean, you're pretty peach.
ate one of them.
I'm pretty blackberry.
Can't you? But you're a ginger. Come on. It's a ginger color.
Yeah, ginger's like blackberry, do you not know?
We should put these in brown bags.
Ginger's like blackberry.
I
Can I?
remember doing that as grade 8s. We were so stupid.
<laughs> You did?
Yeah.
I don't know how much. I just think it's
Is blackberry like the best?
I don't know. I've only had blackberry.
He's only had blackberry. He claims.
It's good. It's good.
I think that's a lie.
I've never had a blackberry flavored drink, so.
I've never had brisk.
It's just like you.
Ooh. That's not bad.
That's clear.
That's good.
It's not like a soda.
No, it's not. It's a soft drink.
It's like drinking water.
It's iced tea. Right? Brisk? Or.
Iced tea is brisk. So this is a peach tea. Blackberry peach.
baby.
<laughs> That face.
I hate that raspberry.
I'm really sure I take all out.
You're not drinking?
I'm not.
This is butter. When you want the,
Hmm?
that's enough for you?
Oh, but these buns are they're not even.
This is really good.
Just give me my peach back.
Take it.
What do you think of cherry?
I hate that.
Or raspberry?
<laughs>
It's okay. It tastes like
What are...
a slushy.
Anything here?
This was my favorite, blackberry.
Okay, let's eat.
I think my favorite is raspberry.
Okay, yes.
These glasses back.
Street butter.
Are we all just afraid to admit that we picked the wrong one?
No, no, actually, really, I like this one the most.
I like mine the most.
And Teddy likes this the most.
I like mine the most.
There we go.
Yeah. And everyone else is wrong.
Which one did you like the least?
I hate that one. <laughs>
I didn't really care for raspberry, I gotta say.
<laughs> You're the one drinking it. You said.
Or no, <laughs> the one that you had.
Oh yes.
I will cover.
Very hot.
I will go check it out.
Wait, the bun?
No.
It's very hot.
You.
The shoe?
The bun is hot.
It's gonna be hot.
Got some hot shoes.
Want to see what you guys eat. What you guys eat? What is it?
Hot.
Normal chili flakes? Like for pizza?
No.
Yeah, I think
No, my mom
It's a
cooks some.
Thai hot chili.
Mm.
My mom cooked some chilies into solid, and then she put it in a blender.
it's homemade?
Homemade.
She did.
Like Carolina Reaper?
No, it's Thai chilies.
Or are you just making this up?
Next time we'll put broccoli in it.
Broccoli.
Broccoli.
Will Smith.
Will Smith.
That's hot.
Yeah.
Is this like, why is there two butter knives?
Yeah, which one you, Owen? Take to your place.
This one. Okay.
That's your plate, Owen.
Yeah, thank you.
Yeah, just put it down wherever.
Fool.
Sorry.
Getting on my land.
When you so hungry, that's why mommy serve right away.
<laughs> Yeah.
Oh, it's good, honey.
It's good.
Oh, yeah.
Just slow down, it's just be alright and
But hot. Holy crap.
Yeah, I put a little bit of those chili flakes.
you come.
Spicy?
They pack a punch.
You want some? I like them.
You want some?
And keep in mind, I just did like a tiny little bit.
Maybe I want to try it first, and then.
Why, you want to just put it on your tongue?
What? No, I mean like try the stew first, see if I want it to have heat in it.
Oh. I just put heat in any soup.
It's like...
Still tastes good.
Oh my god. So Jonah.
Yeah, I put a lot of butter, didn't I?
Oh, you destroyed the bun. It's still connected.
Oh, yeah. Yeah, I know.
You want some more bun with your butter?
That's a lot. Let me try the...
Nice one, Teddy.
Gonna put that in there and then <laughs> all the butter's gonna go away.
Yeah, butter makes it better.
<clears throat> And then you frown on us making those beef.
Butter. No.
You okay?
So all with like Owen's. How are you done?
Sound good? You can enjoy the.
Sound good.
Oh, I'm so happy Teddy like my. Seriously, he eat. Oh, <laughs> you say hot, but look at you.
Yeah, because I'm hungry.
Probably, but you stopped.
Owen have the second bowl.
See, me and Jonah are the good Catholics, and
Jonah,
Owen's picking the stuff out of his food.
okay.
Please.
Is it raining when you guys walk outside?
No.
Yeah.
It's look not really look nice actually.
It's a little cloudy, but
Mm-hmm.
Cloudy and windy.
cloudy and windy, yeah.
Waiting for a tree to fall over.
I kind of wish that tree did fall over.
How are you, Jonah? You want more?
Okay, <laughs> I'm full.
You sure?
Yeah.
Teddy?
I'm stuffed.
Hmm?
Stuffed.
No, it was fine. It's good.
Yeah, Owen's just a picky eater.
But he done before anybody else, and he have a second bowl.
But he's still eating.
Second bowl.
I'm almost done.
I don't believe in the second bowl system. It's a conspiracy.
Truly is.
Jonah's with me on that. Sweaty cup, cup, cum, cup. Ann Hancock. Goodbye.
Sweaty cup, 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 cup. Subscribe to Ann Hancock.
Thank you.
Subscribe. Subscribe to Ann Hancock.
Oh, look at that. What about this guy? Look at this guy. Look at this guy. Look at this guy.
Shovel in his face.
You see this guy?
Done second bowl.
Still so much in there.
Lick the bowl, buddy, lick the bowl.
Lick the bowl.
Two bowl.
Sweaty cup, come cup.
Ooh. Oh, see.
Subscribe to who?
Yeah. Big, big, big.
Subscribe to Ann Hancock.
See you come.
Ann Hancock.
There you go. <laughs> Bye bye, guys. See you next
Bye.
<laughs> Bye.
time. Bye.
Bye.
Thank you for coming.
Thank you for making the stew.
You're welcome.
Stew.
Hope you enjoy.
It was good.
Bye again.
Bye.
Bye.
Bye, Owen.
Bye.